สำหรับสายซิ่งสายแซดที่มักแม็กคู่หน้าแล้วก็แม็กคู่หลังมือนี้น้องหวานมี toyota คันนี้มานำเสนอเลยจ้า พี่น้องเอ้ยบรรทุกได้สามตันเอาไปใส่งานได้สบายสบายเลยบ่ว่าจะไปค้นยาให้งัวค้นปุ๋ยค้นต่างๆนะคะสำหรับวัยรุ่นที่กำลังสร้างตัวอายุยี่สิบต้นๆอยากได้รถไปทำมาหากินก่อนแล้วค่อยอนาคตสร้างมันเอาไปหาเงินก่อนคุณลูกค้าทุกคนจ้าสำหรับคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เดี๋ยวเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แม่เบิงเบิงเบิงแม็กไหมอย่างไม่เลยเด้อคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้งามงามสีขาวสีเดิมๆจากโรงงานลอยได้เป็นเบาะหนังนะคะสำหรับคันนี้เป็นโต งามอีหลีนะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่วาสันเกาะดีคือกันเด้อสำหรับแบบว่าชาวภาคเหนือนี่เขามาอีหลีเด้สำหรับ toyota เขาว่ามันแรงดีคุณลูกค้าจ๋า คอกลงเล็มให้เรียบร้อยแล้วแล้วเบิ้งแม็กคูหลังอู้ยลูกค้าคันนี้ได้แม็กงามอีหลีเหมาะกับสีรถจริงๆเลยนะคะผู้ใดอยากได้คันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้โทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด หกห้าเก้าห้านะคะหรือว่าทักเพจรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์กันเข้ามาได้เลยออกคนเดียวบอต้องใส่คนคำสำหรับที่ลูกค้าอยากมาเบิงรถโดยตัวเองนะคะสามารถเข้ามาที่หน้าร้านแล้วก็แจ้งหน้าร้านเลยนะคะว่ามาจากคลิปของน้องหวานเองมาจากไลฟ์สดของน้องหวานเองเดี๋ยวน้องหวานเฮ็ดโปรโมชั่นดีๆแล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆให้คุณลูกค้าเลยสำหรับวันนี้น้องหวานขออนุญาตลาไปก่อนถ้าคิดรถถึงถ้าคิดฮอดรถคอกงามๆยังสี่อย่าลืมคิดถึงน้องหวานที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญสวัสดีจ้า